สวัสดีค่ะ พบกับ Easy Life by แก้วค่ะ วันนี้ก็มีสีผมตามวันเกิด เป็นเรื่องของความเชื่อที่ไม่ลองก็ไม่รู้ สาวๆหลายคนเนี่ยสนใจที่จะทำสีผมให้ถูกโฉลกกับวันเกิด เพราะเชื่อว่าทำแล้วจะรุ่ง เสริมดวงให้เฮงปังตลอดปี มาดูกันว่าปี 2522 มีสีผมไหนที่ถูกโฉลกกับวันเกิดของเราบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ สาวๆวันอาทิตย์เป็นคนใจกว้างอ่อนไหว แต่บางทีก็ใจร้อน ดวงปีนี้มีปัญหาหลายอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะ และธาตุประจำวันเกิดคือธาตุไฟ สีผมที่ถูกโฉลกกับธาตุปีนี้ก็คือโทนสีแดงและสีชมพู เพราะสีโทนสีนี้จะช่วยให้ลุคดูซอฟต์เบาลง ส่วนเรื่องดวงก็ช่วยให้เพิ่มพลังบวก และดึงดูดโชคลาภเข้าหาได้ค่ะ มาต่อกันที่สาววันจันทร์ เป็นคนมีเสน่ห์ใจดี แต่อ่อนไหว ดวงปีนี้การงานการเงินคล่องตัวมากนะคะ แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย มีธาตุดินเป็นธาตุประจำวันเกิด สีผมที่ถูกโฉลกก็คือโทนสีเข้มๆนะคะ ใครที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ขอแนะนำเป็นสีดำ สีเทาหรือสีน้ำตาลเข้มค่ะ ช่วยขับผิวให้โดดเด่นแล้วก็เสริมบุคลิกให้ดูแข็งแกร่ง และก็เสริมดวงให้ปังๆไปเลยค่ะ ต่อกันที่สาวๆวันอังคารค่ะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ไม่ชอบไหลตามแฟชั่น เป็นคนที่ดูแข็งนอกอ่อนใน มีธาตุลมเป็นธาตุประจำวันเกิดนะคะ สีผมที่ถูกโฉลกจึงเป็นแนวโทนสีสว่าง อย่างเช่น น้ำตาลอ่อน สีส้ม และสีบลอนด์ จะช่วยให้ดูลุคอ่อนหวาน แล้วก็มีเสน่ห์อย่าบอกใครเลยค่ะ เป็นสาวเนื้อหอมแน่นอนค่ะ สาวๆที่เกิดวันพุธ มีธาตุน้ำเป็นธาตุประจำวันเกิดค่ะ เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี ชอบการติดต่อเจรจา มีศิลปะในการพูดที่ผู้คนยอมรับ ดวงปีนี้โดดเด่นมากเลยโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะ จึงโชคดีเป็นพิเศษ เพราะสามารถทำผมได้ทุกสีตามชอบเลยค่ะ อิจฉาสาวๆวันพุธเลยนะคะ สำหรับสาววันพฤหัสบดี ดวงปีนี้มีโอกาสได้ท่องเที่ยว การงานการเงินก็ดีขึ้นนะคะ สำหรับคนโสดอาจได้พบเนื้อคู่ถูกใจ เรียกได้ว่าปีนี้ดวงดีมากๆ สีผมที่เหมาะกับคนเกิดธาตุดินนะคะ คือโทนสีเข้มจะเหมาะกับสาวธาตุดินมากๆค่ะ ช่วยเสริมในเรื่องดวงและดวงการเงินมากๆค่ะ สาวๆวันศุกร์ค่ะ มีดวงชะตาดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ หรือลำบากได้ก็แค่ไม่นานนะคะ แต่ปีนี้อาจมีความเหนื่อยหน่ายไม่ค่อยอยากทำอะไร แต่ด้วยที่ธาตุเราเป็นธาตุน้ำ ธาตุประจำวันเกิดจึงสามารถทำสีผมอะไรก็ได้ แต่มีข้อยกเว้นคือห้ามทำสีแดงนะคะ เพราะสีแดงจะทำให้ร้อนแรง หรือจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับธาตุน้ำสักเท่าไหร่ค่ะ วันสุดท้ายแล้วค่ะสาวที่เกิดวันเสาร์ดวงปีนี้ค่อนข้างนิ่งไม่ค่อยมีอะไรหวือหวานะคะแต่นับว่าเป็นปีที่ดีพอสมควรปีนี้จึงเหมาะมากที่จะทำผมโทนสีแดงน้ำตาลแดงนะคะเพราะธาตุประจำวันเกิดของคนวันเสาร์คือธาตุไฟผมโทนสีแดงจะช่วยหนุนโชคลาภและพลังบวกให้ได้ดีมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสาวๆ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือการดูแลเส้นผมให้สวยสุขภาพดี ดังนั้นเมื่อทำสีผมมาแล้ว ก็อย่าลืมหาเวลาไปทำทรีทเมนต์บำรุงกันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ วันนี้ขอตัวก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ